กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ทำไมนะครับสิ่งที่ผมคาดการณ์นะเป็นไปได้นะครับว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยอาจจะมาเร็วไปเร็วนะครับกว่าที่เราคาดคิดก็เป็นไปได้นะครับ ก็เพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นในขณะนี้นะครับเราเองอาจจะกำลังเดิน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 นะไม่รู้ตัวนะครับว่าเรากำลังเดินหลงเข้าไปข้างหน้าเนี่ย มันมีสงครามนิวเคลียร์รออยู่ก็เป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าพูดจริงๆก็คือเราอาจจะอยู่บนเส้นทางของสงครามโลกครั้งที่สามแล้วก็เป็นไปได้นะจุดเริ่มต้นมันอาจจะเกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งหนุนจากสหรัฐและก็เนโตนะครับ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับว่าสงครามนิวเคลียร์รออยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นเพราะเราไม่รู้ไงครับว่าวันหนึ่งมันจะไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกับเราเดินบนถนนนี่แหละครับเราไม่รู้หรอกนะว่าเราเดินถนนเนี่ยตอนนี้เป็นระยะต้นระยะกลางหรือระยะปลายนะครับสิ้นสุดถนนนะครับมันสิ่งนี้จึงมาเตือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นนะในขณะนี้นะครับความขัดแย้งที่ยังไม่มี คำตอบนะทางสันติภาพเนี่ยนะแล้วมันเกิดเป็นลักษณะที่เรียกว่าขัดแย้งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จากการเติมอาวุธเข้ามานะครับจากทางด้านสหรัฐแล้วก็เนโต้นะครับส่วนทางรัสเซียนะครับก็รบไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ยอมถอยเหมือนกันนะการเจรจาสันติภาพก็ตั้งเงื่อนไขกันไปมานะทางรัสเซียก็จะเอาดินแดนที่ผนวกไปแล้วไม่ยอมคืนนะครับเพราะว่าเสียไปเยอะเหมือนกันนะทหารนะหลายหมื่นหรืออาจจะเป็นแสนนายนะครับส่วนเนโต้ก็ไม่ยอมถอยนะครับเติมอาวุธเข้าไปเรื่อยๆให้ยูเครนยูเครนก็ไม่ยอมถอยนะครับนะก็จะสู้ไปเรื่อยๆนะคำตอบก็คือยิ่งสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะเยื่อใยของไมตรีมันค่อยๆลดน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะความปฏิปักษ์ก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคำถามคือรัสเซียจะกลับไปคืนดีกับยูเครนนะรัสเซียจะกลับไปคืนดีกับเนโต้ได้หรือไม่ในเมื่อรัสเซียก็มีทหารที่บาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยนะครับยูเครนก็มีทหารที่บาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยนะครับเป็นไปได้หรือไม่ว่านะจริงๆแล้วสงครามยูเครนเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของมหาสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันยังไม่ ถึงอนาคตไงฮะนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนว่าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นตรงไหน เราตอบไม่ได้เพราะว่ามันยังต้องไปพูดถึงในอนาคตที่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมามันขณะนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับสหรัฐเนี่ย ในรอบนี้นะครับค่อนข้างจะฝังลึกนะครับนะผมดูแล้วนะครับนะการที่จะมีเยื่อใยกลับมาคืนดีกันนะโหต้องใช้เวลาผมว่าอีกนานหรือจะไม่มีโอกาสเลยก็เป็นไปได้นะครับและเมื่อรัสเซียพิจารณาไต่ตองถึงความขัดแย้งระหว่างตนเองกับสหรัฐกับเนโต้นะครับแล้วความขัดแย้งนะความสิ้นเยื่อใยนะระหว่างตนเองนะครับกับทางด้านยูเครนเนี่ยนะแล้วรบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับโดยที่ยังไม่มีการเจรจาสันติภาพนะครับยังไม่เห็นทางออกนะทางยูเครนก็ไม่ยอมนะครับจะเอาดินแดนคืนทั้งหมดนะครับจะให้รัสเซียออกไปซึ่งรัสเซียก็ไม่ยอมนะครับผมถึงมองดูว่าถ้ารัสเซียอ่อนแอไปเรื่อยๆนะครับเป็นไปได้นะวันหนึ่งรัสเซียอาจจะใช้นิวเคลียร์นะครับในการยุติสงครามในครั้งนี้ต้องวัดใจกันนะครับเพราะว่ารัสเซียคงพิจารณาไต่ตองดีแล้วนะครับถ้าเกิดใช้นิวเคลียร์เนี่ยก็มีบางท่านบอกว่าอุ้ยถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์นะก็แปลว่าโอ้ทางยุโรปนี่ไม่ปล่อยรัสเซียให้อยู่รอดแน่ถล่มเละแน่ผมก็เชื่อว่าถ้ารัสเซียใช้ยูใช้นิวเคลียร์ยุติสงครามในยูเครนนะครับแล้วนะถ้าทางยุโรปเองทางสหรัฐเองไม่ยอมนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับสงครามนิวเคลียร์ก็จะมีการแลกนิวเคลียร์กันอย่างฉับพลันทันทีนะซึ่งสงครามนิวเคลียร์ผมคิดว่าไม่เกิดนานหรอกครับถ้าเกิดจริงๆแลกนิวเคลียร์กันสามเดือนหกเดือนก็คงจบละนั่นคือเหตุผลว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับผมจึงเชื่อว่าทำไมสงครามโลกที่สามเนี่ยอาจมาเร็วแล้วก็ไปเร็วกว่าที่คาดคิดเพราะทุกวันนี้เราอาจจะอยู่ในนะกระบวนการหนึ่งขั้นตอนหนึ่งในมหาสงครามโลกครั้งที่สามแล้วก็เป็นไปได้นะครับซึ่งในที่สุดแล้วอาจจะแลกนิวเคลียร์กันระหว่างมหาอำนาจจึงยุติสงครามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ